สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม หลังจากที่พี่ๆนะครับผมจดหมายเลของค์พระเสร็จแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้เลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับนี่นะครับผม หลวงปู่ฟั่นนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมชุดกรรมการปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นชุดสามองค์นะครับผมชุดกรรมการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆดูกันเลยนะครับนี่นะครับนี่เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมวันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ ราคานี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมจะได้รับทั้งหมดสามองค์นะครับผมแล้วก็พร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ พระทุกองค์ก็จะสวยนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับชุดนี้มีทั้งหมดสามรายการนะครับพี่ๆสามองค์เลยนะครับผม นี่นะครับองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับอันนี้องค์ที่สามในชุดนี้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม นี่นะครับผมชุดสามองค์นะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมรายการที่สองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมนี่นะครับ ปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยหกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมสำหรับชาวเขานะครับผมนี่นะครับเป็นของรัชกาลที่น่าจะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม นำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญนะครับผมที่ระลึกชาวเขานะครับผม เหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญราชการนะครับผม เป็นราชการที่เก้านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผมได้มาพร้อมกล่องเลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมสำหรับชาวเขานะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นเลขนะครับผมเห็นไหมครับ สวยงดงามครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นประเทศไทยนะครับผมนี่นะครับเป็นแผนที่ประเทศไทยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ราคาแบ่งปันนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับพี่ๆรายการที่สามนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับผม สำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามหมายเลขที่สามองค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่สามนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆที่องค์พระเลยนะครับผมนี่นะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมครับ รายการนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะนี่นะครับผมผิว สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาทโรรายการหมายเลขที่สามนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นแบ่งปันพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาทโรนะครับผมหมายเลขสามนะครับ หกร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผม รายการนี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆเลยครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับผม ออกที่วัดสระแก้วนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม รุ่นพิเศษนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่ห้านี้นะครับผม นี่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆหน่อยครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ขาโต๊ะนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขหกนะครับอันนี้จะเป็นปิดตาพ่อน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมพระปิดตานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระปิดตานะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่หกนะครับผม เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็น มีรอยจานมือนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจานมือเลยนะครับพี่ๆ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาธาโรนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผมเป็น ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับพี่ๆเหรียญนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ถ้าใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญพ่อกวยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขแปดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่แปดนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมเนี่ยนะครับเหรียญนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นงานศิลป์สวยมากเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขแปดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ สำหรับเหรียญพ่อทวดนะครับผม หลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผม นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม นี่ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อเจ้าของเดิมแกเคยบอกผมอยู่นะครับผมแต่ผมลืมไปแล้วนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหล่อ เอ่อหลวงพ่อนี่ผมไม่ชัวร์นะครับผมท่านใดทราบข้อมูลก็ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับจะขอบพระคุณสำหรับข้อมูลพี่ๆเป็นอย่างมากเลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่เก้าใน อี พี นี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมน่าจะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขเก้านะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบนะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับเอ่อเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมองค์นี้ได้รับรางวัลมาด้วยนะครับพี่ๆมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับ กรุวัดพระพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม รายการนี้นะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม แปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระผงสุพรรณนะครับผมกุรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับผมได้รับรางวัลแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นปีพศสองสี่หกห้านะครับพี่ๆพ่อฉุยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผม ในนี้ก็จะมีเป็นเหรียญนะครับผมแล้วก็จะเป็นผ้าจีวรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับเป็นปีสองสี่หกเจ็ดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เอ่อสิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับ รายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่แพ้วป่าวโรนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นปีพศสองห้าสี่เจ็ดนะครับผมปู่แพ้วป่าวโรรายการหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วป่าวโรนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมอำเภอเอ่อจังหวัดจังหวัดนครปฐมนะครับผมวัดกำแพงแสนนะครับนี่นะครับ ปีสองสี่เอ่อสองห้าสี่เจ็ดนะครับผมรุ่นพิเศษอายุแปดสิบสองปีนะครับผมเหรียญปลอดภัยนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสามนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม นี่นะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับของการสร้างศาลาการประเรียนนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม มีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผมวันนี้เจ้าของเดิมแกเลี่ยมแล้วก็เก็บหูห่วงเดิมไว้ด้วยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพระสมเด็จรายการที่สิบสี่นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นวัดระฆังนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับ พระทุกองค์ก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมองค์นี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆเหรียญเจริญพรล่างนะครับออกปีสองห้าสามหกนะครับผมวัดแจ้งนอกนะครับผมในเมืองนครนครราชสีมานะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบห้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกนะครับผมในเมืองนครราชสีมานะครับ ปีสองห้าสามหกนะครับผม สวยงดงามครับผมนี่นะครับผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับหกร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อสดนะครับผมนี่นะครับ เอ่อเป็นพระผงของขวัญนะครับผมพระมงคลเทพมุนีนะครับหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองนะครับผมหมายเลขที่สิบหกองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ องค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ไลน์ แอดเลยนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้านะครับหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตา หลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมหมายเลขที่ สิบเจ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมได้เลยนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็อย่าลืมนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆได้ดูองค์พระนะครับผมดูรูปภาพกันก่อนนะครับ หากสนใจจริงๆนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระทุกองค์ก็จะสวยนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับ แบ่งปันนะครับผมภายในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับองค์นี้นะครับผมได้รับรางวัลมาด้วยนะครับผมนี่นะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม แปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับผมนี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ สิบแปดแล้วนะครับพี่ๆรายการที่สิบแปดนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผม มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมองค์นี้นะครับที่ผมได้มานะครับ ก็ถ้าหากท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกับใบประกาศนียบัตรใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมรายการที่สามสิบสามนะครับผมนี่นะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมพร้อมกับใบประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะครับพี่ๆนะครับ นั่งพานฉลองอายุครบแปดรอบนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผม นี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมวัดบางคลานะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ รูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดหนองโพนะครับอ๋อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีสับสนนะครับผมนี่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก่าๆนะครับจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตาอุตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ ปิดตาอุตโมองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผม อุตโมนะครับผมหรือว่าปิดตายันยุ่งนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมระฆังนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ เหรียญระฆังองค์นี้นะครับผมเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญระฆังนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ เหรียญสิริมงคลนะครับพี่ๆนะครับ ผิวนี่สวยมากนะครับพี่ๆดูกันชัดๆเลยนะครับผมเหรียญสวยคมเลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สำหรับปิดตานะครับผมยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับเนาะองค์นี้ก็แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ถ้าใดถูกใจนะครับผมให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับและเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมก็นะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ